ที่ไม่สมควรพูด
ปิสุณวาจาใช่ไหมเจ้าคะพระอาจารย์
คำหยาบก็คือสิ่งที่ไม่สมควรพูด
ปิสุณวาจาใช่ไหมเจ้าคะคำหยาบ
อืม
และพระอาจารย์เจ้าขาผู้ที่ว่าหลังกายแตกทำลายแล้วเนี่ยไอ้พวกที่สร้างกรรมทางวาจาเนี่ย ส่วนมากจะไปในที่ไหนเจ้าคะคติที่ไปส่วนมากตามที่พระเจ้าตรัสสอนบัญญัติไว้
ส่วนใหญ่คติที่ไปก็คือนรกบ้าง ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง อยู่ที่กรรมนั้นทำว่าหนักขนาดไหน ถ้าบวกด้วยความอาฆาต หรือว่าไป แสดงเรื่องของ
พี่นารินอย่าไปบริโภคร่วมพี่นารินอยู่เฉยๆอย่าไปบริโภคร่วม
วาจา มันมีอยู่ว่าเราไปทำกรรม
นารินอย่าบริโภคร่วมเดี๋ยวเขาจะไปละลานพี่อยู่เฉย
เขาเรียกอะไรอะ วจี เราไปทำวจีกรรมกับใคร ผู้นั้นมีศีลไหม ถ้ามีศีลมาก ก็ตกขุมนรกที่ลึกลงไป ถ้ามีศีลน้อยนะก็อาจจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตบ้าง เป็นธรรมชาติของมัน อยู่ที่ว่าเราไปทำวจีกรรมกับผู้ใด ผู้นั้นมีความบริสุทธิ์ในศีลมากน้อยขนาดไหน นั่นคือเกณฑ์ว่ามันจะตกไปอยู่ตรงไหน ลึกขนาดไหน มากขนาดไหนโทษที่ได้ เท่านั้นเองไม่มีอะไรเยอะกว่านั้นหรอก
พระอาจารย์ครับพระอาจารย์พอจะมีแนวทางช่วยคนประเภทนี้บ้างไหมคะเพราะว่าลีออนมองว่าเขาทำเพราะเขาไม่รู้เจ้าค่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าผลที่ตามมาคืออะไรเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องเขาเลยกระทำถามว่าถ้าเกิดว่าสัตว์เหล่านั้นเหล่าใดถ้ารู้ว่าไฟมันร้อนจะจับหรือเจ้าคะใช่ไหมจะหาวิธีช่วยเขายังไงให้เขารู้โทษว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องผลที่ได้รับมันรุนแรง คือหนูก็ไม่เก่งเรื่องธรรมะด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์จะช่วยเขาได้ยังไงบ้างเจ้าคะสงสารเขาบางทีเขาไม่ได้เจตนานะเพราะเขาไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าเนี่ยสิ่งที่ทำมันผิด มันผิดเต็มๆเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปนรก มันไม่ใช่ความเชื่อใช่ไหมครับอาจารย์มันเป็นสัจธรรมในสังสารวัฏทีเนี้ยหนูจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างเพราะหนูก็ไม่ใช่คนเก่งสงสารเขาแต่ว่ากรรมของเขาก็หนูก็แก้ให้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์หนูก็ต้องวางเฉยใช่ไหมคะอุเบกขาหรือเปล่า
การที่จะช่วยเหลือบุคคลให้พ้นทุกข์ได้ หรือชี้ให้เห็นสัจธรรมความจริงได้ ถ้าไม่มีกรรมผูกพัน ไม่มีศรัทธากับบุคคลที่จะพูดให้เขาฟังเนี่ย ไม่มีทาง แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ไม่มีทาง คนที่เขาศรัทธาเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ ถ้าเขาไม่ได้ศรัทธาบุคคลนั้น ถึงพูดไปก็ไร้ประโยชน์ไร้ค่า ต่อให้มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นยืนต่อหน้าเขา เขาไม่ศรัทธากับพระพุทธเจ้า ก็ช่วยเขาไม่ได้
พระอาจารย์น้องออนเข้าใจพระอาจารย์เลยเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นลีออนไม่ช่วยนะคะเจ้าค่ะเพราะว่า ลีออนก็ปล่อยไปตามเขายำกรรมที่เขาสร้างกรรมพุนาวัติโลโกเจ้าค่ะพระอาจารย์พูดถูกเลยเพราะเขาไม่ศรัทธาเขาไม่มีศรัทธาสัมปทา ก็ย่อมที่จะไม่เคารพอยู่แล้วแล้วจะไปเชื่อได้ไงถูกต้องไหมเจ้าค่ะก็ปล่อยเขาไปตามกรรมที่เขาสร้างใช่ไหมพระอาจารย์สาธุ
ใช่ มันไม่มีทางเชื่อหรอก มันต้องมีเรื่องของศรัทธาต่อสำหรับผู้ที่เขาจะฟังอ่ะที่จะพูดให้เขาฟังมันต้องมีศรัทธาก่อน แล้วก็ต้องมีฐานะด้วยไม่ใช่มีศรัทธาอย่างเดียวต้องมีฐานะด้วย ถ้าฐานะไม่พอ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ฐานะไม่ใช่ศรัทธาไม่มี คำพูดนั้นไม่มีประโยชน์
ไม่คืนค่ะคุณเบียร์ไม่คืนนะคะเพราะว่าคุณเบียร์ไม่คืนค่ะเพราะคุณโอนมาแล้วไม่คืนค่ะจบไหมคะ จบนะคะคุณเบียร์ฉันไม่คืนค่ะให้มาแล้วไม่คืนค่ะใช้หมดแล้วค่ะจบนะคะ20 บาทไม่คืนแล้วจบสักที ต่อค่ะพระอาจารย์และทีเนี้ยก็คือว่าเมื่อก่อนนะลีออน ก่อนน้องออนนะคะพระอาจารย์ทำช่องเนี่ยก็คือมาช่วยเพื่อนๆแต่ว่าช่วยตัวเองยังไม่รอดตอนนั้นนะก็คือสงสารคนอื่นแต่ว่าตัวเองยังถือทุกข์อยู่เลยแต่ล่าสุดน้องออนก็ทิ้งทุกข์ไปหมดแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่าตัวเองทุกข์ <laughs> ก่อนหน้านี้มัวแต่ติดเมตตาพระอาจารย์ช่วยคนอื่นไปดูตัวเองแมว ว้าวุ่นเลย
คนเราอ่ะมันดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มันมีกฎอยู่ไม่กี่ข้อหรอก กฎที่เรียกเนี่ยถ้ากฎที่หนีไม่ได้คือกฎแห่งไตรลักษณ์ กฎอีกตัวหนึ่งก็คือโลกธรรมแปดอันนี้หนีไม่ได้ กฎของปฏิจจสมุปบาทก็หนีไม่ได้
กฎของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขาอนัตตาใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์แมว
ใช่
กฎของโลกธรรมแปดก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีทุกข์มีสุขเป็นโลกิยธรรมใช่ไหมพระอาจารย์แล้วก็โลกุตตรธรรม แล้วก็อีกตัวหนึ่งปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตาใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่
มันก็มีแค่เนี้ย
เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีไอ้คำเนี้ยิมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มันคือสัจจะความเป็นจริง
ใช่อ มัสมิงสติอิทังโหติแมว เจ้าค่ะสาธุแมว ขอบคุณพระอาจารย์ใช่เลย หนูก็เข้าใจตามที่พระอาจารย์สอนนั่นแหละว่าคำสอนเดียวกันเดี๋ยวก็เข้าใจประมาณนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์สัพเพธรรมานาตาติสุดท้ายไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่มีแบบที่อาจารย์พูดถูกต้องไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ไม่มีใครถามไม่รู้จะพูดอะไร
คำว่ากรรมมันเกิดด้วยเจตนา เจตนานั้นมันจะประกอบไปด้วยกุศลและอกุศล มันจึงเกิดเป็นกรรม ก็เท่านั้นเอง คำว่ากรรมอ่ะคือ การกระทำใดก็ตามที่ประกอบด้วยเจตนากุศลและอกุศล กรรมนั้นย่อมส่งผล นี่คือกรรม แต่มันมีสิ่งที่เหนือกว่า สิ่งที่เหนือกว่านะเหนือกว่าที่กรรมดีและกรรมชั่ว เหนือกว่ากรรมดีและกรรมชั่ว
อย่าเอ้ย
เรียกว่าอัพยากฤต
เจ้าค่ะพระอาจารย์
การกระทำที่ไม่ส่งผลในอกุศลไม่ส่งผลในกุศล เขาเรียกว่า กรรมที่เรียกว่าอัพยากฤตกรรมที่มันเป็นกลาง กรรมที่เป็นกลางเนี่ยการกระทำใดก็แล้วแต่ที่เป็นกลางไม่ประกอบด้วยเจตนา
เบียร์ฟังพระก่อนเบียร์ฟังพระก่อนลองฟังพระดู
ถ้ามันไม่เป็นเจตนา มันจะไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศล นั่นคือผู้ที่ทำได้นะพระองค์ผู้ที่ทำได้ ในส่วนที่กรรมไม่ส่งผลเนี่ยพระอริยะบุคคล แต่ถ้าเกิดตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาเดินดินอยู่ กรรมนั้นมีผลเสมอ
อาจารย์เชื่อไหมลีออนอะเข้าใจธรรมะตอนนี้ก็คือว่าธรรมะไม่มีธรรมะจริงๆไม่มีมีแต่คำสอนนะครับอาจารย์ไม่มีภาษาด้วยซ้ำธรรมะคืออะไรแมวไม่มีธรรมะไม่มีแต่คำสอนมีจริงพระไตรปิฎกมีจริงบาลีมีจริงอริยสัจสี่มีจริงในสมมุติปัจจุบันพระเจ้าบัญญัติให้มีจริงใช้พ้นทุกข์ได้จริง แต่จริงๆธรรมะคือภาษาไทยคือภาษาที่เราสื่อสารนี่แหละจริงๆแล้วว่าแมวมันไม่มีตัวมีตนหรอกแต่แก่นธรรมจริงๆอะสภาวะคือไม่มีภาษาพูดทุกคนไม่มีตัวไม่มีตนธรรมะจริงๆไม่มีทุกคนแต่สมมุติบัญญัติมี ใช่ไหมครับอาจารย์เอาไว้เรียนรู้เพื่อพ้นทุกข์จากสังสารวัฏแต่สุดท้ายก็ต้องทิ้งไง
ไม่ใช่
ทิ้งหมด
ไม่ใช่ ถ้าเราบอกว่าธรรมะไม่มีอันนี้คือความเห็นที่ผิด
หมายถึงลีออนถ้าตอนนี้เดียวเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าลีออนไปหลุดตอนนั้นก็คือไปหลุดเรื่องจิตพระอาจารย์เพราะว่ามั่วไปหมดเลยอะก่อนหน้าเนี้ย มันโห ไม่ไปจบกิจที่ช่องอาจารย์หุบเขาเสรีเจ้าค่ะคือมันพ้นแบบหนูแบบบ้านถล่มเลยพระอาจารย์ตอนนั้นอะมั่วไปหมดเลยจิตมันวิ่งอะ มันเป็นอาการที่แบบไม่รู้จะอธิบายไงพระอาจารย์มันเป็นสภาวะที่แบบเห็บหมัดมากเลยตอนนั้นอะ
อันนี้พูดให้เข้าใจว่าคำว่าธรรมะเนี่ยที่จริงแล้วมันมีของมันอยู่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าเราไปเข้าใจว่าธรรมะเนี่ยไม่มีอันนั้นคือความเห็นที่ผิดอยู่
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไรถึงบอกว่าธรรมะมันมี เพราะมันเป็นคือสัจธรรมความเป็นจริงของโลก แล้วมันก็เป็นสมมุติบัญญัติและมันก็เป็นจริงตามสัจธรรมนั้นแต่การที่เข้าไปเห็นนั้นเราเห็นด้วยบัญญัติของตัวเราเอง เข้าใจคำว่าเห็นด้วยบัญญัติของตัวเราเองไหม
สาธุเจ้าค่ะปัจจตังใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์แมว
ใช่พอเราไปเห็นด้วยบัญญัติของเราเองอ่ะมันจึงไม่ตรงกับบัญญัติ มันจึงไม่ตรงกับบัญญัติเพราะมันคือภาษาของเราเองเราไปเห็นมันด้วยตัวเราเอง
ตอนนี้ที่ท้ากูตบนี่ก็เป็นธรรมะนะพระอาจารย์สำหรับลีออนนะเนี่ยรู้ต้นตอแล้วเนี่ยก็คือธรรมะเห็นธรรมในธรรมเนี่ยคือธรรมะที่ลีออนเข้าใจคืออย่างเงี้ยภาษาที่เขาพูดกันนี่แหละเนี่ยเขาผิดจะผิดจะถูกก็คือธรรมะทุกคำอ่ะไม่มีใครผิดใครถูกสำหรับลีออนอ่ะจะได้จบนี่ก็คือธรรมะเนี่ยคือธรรมะ
ธรรมะมันมีอยู่
ธรรมดาธรรมชาติของปุถุชน
มันก็ไม่ผิดมันก็ถูกมันถูกของเราไง
ถูกปัจจตังใช่พระอาจารย์ <laughs> ลีออนเข้าใจอย่างนี้พระอาจารย์ใช่
มันถูกของเราไง เพราะมันเป็นภาษาของเราคือความเข้าใจของเรา
ใช่ลีออนเข้าใจประมาณนี้พระอาจารย์เพราะลีออนก็ไม่เก่งไงแมวลีออนก็สไตล์ใครสไตล์มันอะแต่ลีออนก็เคารพทุกธรรมนะเห็นธรรมในธรรมไม่ว่าใครผิดหรือถูกคือรับฟังได้หมดกลางๆได้หมดทุกสภาวะได้หมดเลยแมว
ธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันตั้งอยู่แล้วมันมีของมันอยู่แล้วแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราอะเข้าไปเห็นตรงนั้นแล้วก็หยิบออกมาแล้วก็มาบัญญัติมาสั่งสอนพวกเรามาบอกต่อมาบอกกล่าวโดยใช้สมมุติบัญญัติที่พระองค์เข้าไปเห็นมา ซึ่งมันเป็นบัญญัติที่พระพุทธองค์ ให้ไว้ นะโดยเป็นภาษามคธหรือภาษามาคันธีหรือในประเทศไทยเข้าใจว่านั่นคือภาษาบาลี
พระอาจารย์ค่ะน้องออยขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงเดี๋ยวออยขอลาคุณต้นก่อนเกรงใจมากเลย คุณต้นน้องออยขอโทษด้วยที่ ต้องขอโทษแทนต้องขอโทษพี่นรินทร์ด้วยนะคะ ขอโทษคุณต้นด้วยขอโทษทุกท่านด้วยที่คนของออยเข้ามาที่ยุ่ง แล้วก็ใช้คำพูดวาจาที่ไม่ดีที่ไม่สำรวมวาจา
ไม่เป็นไรน้องออย ฟังพระอาจารย์พูด
แต่น้องออยจะลงแล้วค่ะพี่ออยเกรงใจน้องต้น
อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงฟังพระอาจารย์อบรมนิสัยนิดนึงครับ
ไม่อยากให้เบียร์มันสร้างวจีกรรมเพิ่มเดี๋ยวเอา
ไม่เกี่ยวไม่มีใคร ไม่มีใครเขาไปยุ่งกับคอมเมนต์เลย น้องออยคิดไปเองครับ ฟังพระอาจารย์ก่อนไหมเพื่อให้น้องปอยได้หลุดพ้นครับ
ไม่หลุดพ้นเลยเลยค่ะหนูไม่อยากจะสร้างปัญหาให้ใครยังไม่เบียด
ไม่ก็
คือไม่สบายใจ
น้องปอยเวลานั้นก็เลื่อนฝั่งขวาด้านบนนะครับ มันจะไม่มีคอมเมนต์น่ะ ในโทรศัพท์
ก็ขอให้ทุกท่านเจริญ
มันก็จะไม่เห็น
เราขอตัวก่อน ไม่ใช่ฐานะเราแล้วตอนนี้ไม่สมควรแก่การเวลานะ เราคิดว่าไม่เหมาะสม
เอา
ไปก่อน
ไว้คราวหน้าคราวหน้าออย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ออยคราวหน้า
ไปก่อนไป